อ๋อ ก็ล่าสุดค่ะ ได้ไปกินข้าวกันค่ะ
เออ
นะคะ เพราะว่าเออมันยังมีโปรเจกต์ที่ต้องคุยกันอยู่ เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะคะ ว่าพี่กับคุณเอกลงทุนไปกันเยอะมากกับยิมนะคะ ดังนั้นพี่ถอยกันไม่ได้อะค่ะ แล้วก็ในส่วนของความสัมพันธ์ก็คือต่างคนต่างอยู่กันเหมือนเดิมนะคะ แต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของธุรกิจมันมันมันยังไงมันก็ต้องทำร่วมกันนะคะ แล้วก็เป็นความโชคดีที่เราไม่ได้ทะเลาะกันอย่างที่บอกเหมือนกับวันแรกที่ให้สัมภาษณ์ค่ะว่า
อย่างตัวพี่เอกมีมีง้อบ้างไหมคะพี่ยังตามง้อ
ค่ะ มีง้อไหมแต่ตอนแรกๆมีค่ะ แต่ตอนนี้คือนิ่งแล้วค่ะ <laughs>
สภาพจิตใจพี่บุ๋มอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เปล่า
ใจแข็งหรือเปล่าหรือไม่นะพี่ก็อยู่ตรงนี้ของพี่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเขาอยากจะยังแก้โจทย์ปัญหาชีวิตคู่ของเราไม่ได้แค่นั้นเองว่า ถ้ากลับมาแล้วแล้วมันจะกลับมาแล้วมันจะยังไงหรืออะไรยังไงคือโจทย์มันเหมือนเดิมอ่ะโดยที่เขาก็ยังทำตัวเหมือนเดิมเราก็ยังต้องทำงานของเราเหมือนเดิม
พอเจอกันบ่อยมันแบบจิตใจเราไม่ดูแบบอ่อนลงหรอเลยพี่บุ๋ม
ดัง ไม่ไม่ บ่อยไหมไม่บ่อยนะ
อืม
ไม่บ่อยเฉพาะเฉพาะที่จำเป็นค่ะแต่เพียงแต่ก็ยังไงอ่ะพี่ก็พยายามนะว่าหมายถึงว่าพยายามประคับประคองทุกๆฝ่ายให้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็รวมถึงกับเขาเองก็อยากจะทำให้ดีที่สุดด้วย คือไม่อยากเกลียดกัน ไม่อยากต้องทะเลาะกัน แล้วธุรกิจมันต้องไปต่อ พี่อยากจะเอาเรียงลำดับความสำคัญของชีวิตว่างานนะ งานห้ามเสีย เงินลงทุนห้ามเสีย เออ แล้วก็ความรักว่ากันที่ที่หลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต่อให้ไม่ได้อยู่เป็นแบบสามีภรรยาแต่เราก็อยู่เป็นเพื่อนกันได้
ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมแล้วแต่ว่าอนาคตธุรกิจมันจะต้องไม่เหมือนกับความสัมพันธ์แล้วพี่ก็คือหรือว่ายังไงที่ที่เราคุยกัน
ก็พยายามหาที่คุยกันอยู่อะค่ะ ว่าจะยังไงเขาจะดูแลต่อไปยังไงพี่จะช่วยในส่วนไหนบ้าง มันไม่ใช่คุยครั้งเดียวจบหรอกเรื่องอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเริ่มต้นกันมาสักพักหนึ่งมันก็คงต้องคุยกันอีกนานนะคะว่ามันจะตกลงกันยังไง
โอ้ย
เงินส่วนนี้จะไปยังไงและสาขาสองสาขาสาม